ผมอยู่ในวงการมากว่า 20 ปีครับ แล้วก็ผ่านงานมาแทบทุกประเภท แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผมยังยืนอยู่บนจุดนี้ได้ ไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนหรือเป็นความลับเลย นั่นก็คือการให้ความสำคัญ ความสำคัญในที่นี้คือความสำคัญในรายละเอียดของการดำเนินชีวิตของผมครับ อย่างที่ทราบว่าผมเป็นนักกีฬาที่เกินกว่านักกีฬาธรรมดาก็คือเป็นนักกีฬาอาชีพ เจ็ตสกีเนี่ยมันเล่นในน้ำในบึงในทะเลเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบผมรู้สึกว่าหลงใหลกับกีฬาตัวนี้มันอิสระมากทุกครั้งที่ผมไปยืนบนเจ็ตสกีจับเจ็ตสกีไม่ต้องแข่งแค่ขี่เล่นธรรมดาก็ยิ้มให้ผมอยู่เจอแดดเจอลมเจอฟ้าเจอทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย โอ้โหมันหาคำบรรยายไม่ได้ผมเป็น brand ambassador จริงๆผมก็รู้จักลาแมมานานแล้วนะฮะก็เคยเห็น Product นี้ก็เห็นคนก็พูดต่อกันมาเยอะแยะมากมายแบบโอ้มันดีอย่างนู้นดีอย่างนี้แต่พอได้สัมผัสเองเนี่ยรู้สึกว่า มันมีผลกับเรา มันได้ผลมันเห็นความแตกต่างเราต้องใช้หน้าตาในการที่เราทำมาหากินในอาชีพของเราการดูแลที่จะให้ maintain ยังไงให้หน้ามันคงสภาพให้มันเหมือนที่เราอยากให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตซึ่งลาแมเนี่ยก็เอา Product มาให้ผมได้ลองใช้จริงๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้าไม่ชอบผมจะไม่ใช้ถ้าไม่ดีผมไม่หยิบไม่แตะวันนั้นได้ลาแมมาลองใช้ดู ไม่ได้โฆษณาให้ชวนเชื่อแต่มันเป็นความจริงที่แบบว่าพออีกอาทิตย์หนึ่งมันเกิดความเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วโดยเฉพาะมาเจอแบบไอตัว soft cream ของลาแมตัวนี้ทำให้หน้าเราใสปรับสภาพผิวหน้าได้ดีทำให้รู้สึกว่าหน้าเนี่ยแบบออกมาแล้วแบบเดินออกมาออร่ารับประทานทันทีเลยลาแมจะให้ความสำคัญของเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทะเลนะฮะแทนที่เรือเนี่ยทอดสมอถอนสมอเวลา ลงไปในใต้ทะเลสมอก็จะไปทำลายปะการังแบบตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือทำพยายามตั้งทุ่นให้เรือจอดไว้นะครับอันนั้นก็จะช่วยได้มากเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของลาแมในเรื่องของการดูแลอนุรักษ์ทะเลนะฮะเพราะเป็นคนรักทะเลมาก มันตรงเป๊ะกับชีวิตเลย